ค้นพบดาวเคราะห์ร้อนนรก ร้อนจัด 2,000 องศาเซลเซียส ทีมนักดาราศาสตร์จากสหรัฐ เผยผลการศึกษาล่าสุดเกี่ยวกับดาวเคราะห์ประหลาด Janssen หรือ 55 Cancri e โดยพบว่ามันมีอุณหภูมิร้อนจัดเกือบ 2,000 องศาเซลเซียส และใช้เวลาโคจรรอบดาวฤกษ์ศูนย์กลางเพียง 18 ชั่วโมงเท่านั้นครับ รายงานวิจัยตีพิมพ์ลงในวารสาร Nature Astronomy ฉบับวันที่ 8 ธันวาคม 2565 ระบุว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงนี้อยู่ห่างจากโลก 40 ปีแสง มีมวลมากกว่าโลก 8 เท่า โครงสร้างของดาวมีความแข็งแกร่ง เนื่องจากมีแก่นภายในเป็นเพชร และเป็นบริวารของดาวฤกษ์โคเปอร์นิคัส แต่วงโคจรของมันอยู่ติดกับดาวฤกษ์อย่างมาก โดยอยู่ใกล้กว่าระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ถึง 70 เท่า ด้วยความที่อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์ทำให้ดาว Janssen มีอุณหภูมิร้อนแรงยิ่งกว่าดาวเคราะห์ทั่วไป จนพื้นผิวทั้งหมดกลายเป็นมหาสมุทรลาวาที่เดือดพล่าน อีกทั้งระยะเวลา 1 ปีบนดวงดาวนี้ยังสั้นกว่า 1 วันบนโลกถึง 6 ชั่วโมงอีกด้วยครับ ทีมนักดาราศาสตร์ศึกษาดาวเคราะห์ประหลาดดวงนี้ โดยใช้กล้องโทรทรรศน์ Lowell Discovery Telescope ในรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา โดยตรวจวัดข้อมูลรายละเอียดต่างๆของมันได้ ขณะเกิดปรากฏการณ์ทรานสิต หรือการที่ดาวเคราะห์เคลื่อนตัดผ่านหน้าดาวฤกษ์ ซึ่งความเข้มของแสงดาวที่เปลี่ยนแปลงไป จะบ่งบอกถึงคุณสมบัติต่างๆของมันได้ครับ สิ่งที่นักดาราศาสตร์ให้ความสนใจมากที่สุดในการศึกษาครั้งนี้ก็คือ วงโคจรที่แปลกประหลาดของดาว Janssen ซึ่งดูเหมือนว่าในอดีตดาวดวงนี้จะก่อตัวขึ้นในบริเวณที่ห่างไกลจากดาวฤกษ์ศูนย์กลางมาก แต่มีแรงบางอย่างที่ดึงดูดให้มันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เส้นศูนย์สูตรของดาวฤกษ์ในภายหลัง ระบบที่ดาวเคราะห์ Janssen และเพื่อนดาวบริวารอีก 4 ดวงเป็นสมาชิกอยู่นี้ แตกต่างจากระบบสุริยะของเรา เนื่องจากดาวบริวารแต่ละดวงไม่ได้มีวงโคจรอยู่ในระนาบเดียวกันทำให้แรงโน้มถ่วงที่ดาวฤกษ์กระทำต่อบริวาร และที่ดาวบริวารกระทำต่อกันเอง มีความซับซ้อนยิ่งกว่า ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้วงโคจรของดาว Janssen เคลื่อนเข้าใกล้ดาวฤกษ์มากขึ้นเรื่อยๆครับ